คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าครม.พิจารณาเรื่องที่กระทรวงการคลังเสนอช่วยเหลือลูกหนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะหารือกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒน์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจัดทำมาตรการเป็นแพ็กเกจช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและผู้ประกอบการ SME มีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางอื่นของสถาบันการเงินเฉพาะกิจและก็แก้ไขหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรมครับกระทรวงการคลังเสนอกับครม.ดังต่อไปนี้ครับ
ครับ
หนึ่ง มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยผู้ประกอบการ SME นะฮะประกอบด้วยมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ลดดอกเบี้ยโดยเน้นตัดเงินลูกหนี้ประเภทสินเชื่อสามประเภทครับคือสินเชื่อที่ทำก่อนวันที่หนึ่งมกราคมปีนี้ประเภทสินเชื่อวงเงินรวมต่อสถาบันการเงินเช่น หนึ่ง สินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลที่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันไม่เกินห้าล้านบาทนะครับ สอง สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะฮะผ่อนรถเนี่ยแหละหรือสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมีรถแล้วเอารถเนี่ยไปจำนำเอาเงินออกมา
ครับ ครับ
สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ผ่อนมอเตอร์ไซค์เออสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์มีมอเตอร์ไซค์แล้วไปจำนำนะฮะไม่เกิน แปดแสน ถึง ไม่เกิน ห้าแสน บาทคือรถอะไม่เกิน แปดแสน มอเตอร์ไซค์ไม่เกิน ห้าแสน
ครับ
นะฮะอันนี้คือสินเชื่อเหล่านี้เข้าข่ายนะครับ สาม สินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่มีสถานะเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลไม่เกินห้าล้านบาทครับช่วยยังไงครับเอออันนี้คือถ้าท่านเข้าข่ายตรงนี้ท่านจะได้รับความช่วยเหลือดังต่อไปนี้ฮะลดภาระการจ่ายค่างวดนะครับเป็นเวลาสามปีเออสามปีนับแต่นี้ท่านจะหายใจได้ทั่วท้องมากยิ่งขึ้นคือปีที่หนึ่ง
อืม ครับ
ปีที่สองและปีที่สามเป็นยังไงปีที่หนึ่งชำระค่างวด ร้อยละห้าสิบ
ครับ
ปีที่สองชำระค่างวดร้อยละเจ็ดสิบปีที่สามชำระค่างวดร้อยละเก้าสิบพูดง่ายๆไม่ต้องจ่ายเต็ม
ครับ
นะฮะตามลำดับนะครับค่างวดที่คุณจ่ายไปห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบที่บอกไปนะฮะจะไปตัดกับเงินต้นครับเพื่อให้ลูกหนี้ปิดหนี้ได้เร็วขึ้นไม่โดนดอกเบี้ยกินปลายครับ
อืม ครับ อืม
นี่คือ วัตถุประสงค์
ครับ
นะฮะการปรับโครงสร้างหนี้ช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและผู้ประกอบการ SME นะฮะเช่าซื้อรถคือผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือเอารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยไปจำนำเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้แต่ไปดูเงื่อนไขอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขกว้างๆที่ออกมาเนี่ยเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้กับประชาชนบอกว่า
ครับ อืม
เนี่ยถ้าคุณเป็นหนี้นะ จะมีการผ่อนปรนตรงนี้ให้เดี๋ยวติดตามเขาจะมีการประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรอีกส่วนหนึ่งฮะลดภาระให้กับลูกหนี้ที่ถูกจัดชั้นเป็น
ครับ
เอ็น พี แอล ที่มียอดหนี้ไม่สูงพูดง่ายๆก็คือลูกหนี้ที่ไม่สามารถชำระเงินคืนได้ตามที่กำหนดเอาไว้
ครับ
นะฮะลูกหนี้ประเภทนี้คือสินเชื่อบุคคลธรรมดาที่มีหนี้นะฮะไม่เกิน ห้าพัน บาทนะฮะครอบคลุมสินเชื่อทุกประเภทที่กู้ในนามบุคคลธรรมดา
อืม ครับ
พูดง่ายๆกู้เงิน สถาบันการเงินหรือ นอนแบงก์มาเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
ครับ
ก็จะครอบคลุมตรงนี้ อันนี้
อืม
ไม่แน่ใจว่ามีเยอะไม่เยอะยังไง มีรูปแบบความช่วยเหลือยังไงครับ เขาจะปรับโครงสร้างหนี้ให้ครับ ผ่อนปรนลดภาระให้ลูกหนี้จ่ายชำระร้อยละสิบครับ
ครับ
เออ สมมติเป็นหนี้ ห้าพัน
อืม
จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ภาครัฐช่วย สี่สิบห้า
อืม
สถาบันการเงินช่วย สี่สิบห้า อืม
เยอะนะ
ฮะพูดได้ง่าย
ครับ
เหมือนยกหนี้ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่
ครับ
เออ แต่คนที่เข้าอานิสงส์ตรงนี้นะฮะ ก็คือภาระหนี้ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ สินเชื่อทุกประเภทกู้ในนามบุคคลธรรมดานะฮะ
ครับ
ที่เป็น เอ็น พี แอล นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าจะมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
ครับ ครับ
นะฮะ อีกส่วนหนึ่งมีอะไรอีกเนี่ย กลุ่มเปราะบางเออมีวัตถุประสงค์นะฮะ
คุณสมบัติอืมครับ
ช่วยเหลือเพิ่มเติมลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง เช่น กลุ่มเปราะบางนี่ใครฮะ เกษตรกร
ครับ
หาบเร่แผงลอย หาแผงลอยฮะขออภัย
อืม ครับ
ไม่ซ้ำกับกลุ่มลูกหนี้ที่ได้พูดไปเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้ SME ใช่ไหม
ครับ
ประชาชนทั่วไป อันนี้โฟกัสเฉพาะเกษตรกร หาบเร่แผงลอย ลอยนะฮะ
ครับ
ที่มีประวัติการชำระหนี้ดี สร้างแรงจูงใจวินัยทางการเงินเนี่ย จะมีรูปแบบการช่วยเหลือนะครับ ครอบคลุมคนเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออมสิน ธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารอิสลาม จะมีการปล่อยกู้นะครับ
ครับ
หรือที่ถ้าได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติก็จะพักเงินต้น ดอกเบี้ย พักชำระหนี้ลูกหนี้นะครับ แล้วก็ขอสินเชื่อใหม่อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้เป็นคร่าวๆที่ออกมานะครับ